ให้เสียงภาษาไทยโดย Watcharat สตูดิโอ
เอาไงเฟรดดี้ อะนี่มันปืนอะไรอ่ะใหม่จังขอลองหน่อยนะโอ้ยเกเกอรี่นี่นายทำอะไรของนายอ่ะโอ้ยตาฉันตาฉันมองไม่เห็นเพื่อนมึงนะเว้ย เฮ้ยสวัสดีเจ้าเด็กน้อย เปิดประตูให้เราหน่อยนะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำอะไรเธอหรอกจริงๆนะไม่ไม่พวกเราไม่ทำอะไรหรอกนะจริงๆนะ เอาหน้า พวกเราแค่มาช่วย โอ้โหทำกู เจ็บก้นๆเลยแม่เย็ดเอ้ยเข้าไปจับมันสิ เอ๋เออสวัสดี เฮ้ย
Hello.
โอ้พระเจ้าใหม่นะเฟรดดี้ นายไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะเฟรดดี้ โอ้เวนะ โอ้โอ้โอ้เฟรดดี้เฟรดดี้ไม่นะเฟรดดี้ขอร้องเร็ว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 มานี่มานี่เร็วเฟรดดี้ เฟรดดี้ เฟรดดี้ เฟรดดี้เชียวเฟรดดี้ หยุดเลยนะอีห่าหยุดเลยนะหยุดหยุดหยุดอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามากูบอกให้หยุดเลยโว้ยไม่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 ใครก็ได้ช่วยกูด้วย โอ้โอเคแบบนี้มันก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะ อืมวันนี้จะไปไล่กินตับเด็กสักหน่อยอะ เอ๊ะนี่นี่มันพิซซ่าใครเอามาทิ้งไว้วะเนี่ย เอ่อของชิก้าอย่างนั้นเหรอ เสร็จกู ขอชิมสักหน่อยแล้วกันนะเอออะเดะ มามามึงมึงมาทำอะไรที่นี่วะ อย่าโวยวายนะเว้ย
Security alert! Security alert!
เอาเชี่ยอะไรของมึงวะ